อย่าเชื่อคนหน้าตาดี เออ ปกติประโยคแบบนี้เรามักจะได้ยินตอนไหนกันคะ
ก็น่าจะตอนเพื่อนเตือนเรื่องความรักอะไรทำนองนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ แต่ว่าครั้งนี้นะคะ มันแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลย
อ๋อเหรอครับ
เพราะว่านี่คือคำเตือน คือมันพาดหัวอยู่บนประกาศจับคนร้ายเลยค่ะ
ฮะ ประกาศจับเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ในคดีปล้นร้านทองที่ประเทศลาว
โอ้โห ฟังดูเหมือนพล็อตไหนเลยนะ เอาคำเตือนเรื่องหัวใจมาใช้กับคดีอาชญากรรม มันดึงดูดความสนใจได้ทันทีเลยนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ และนั่นก็คือภารกิจของเราในวันนี้เลย เราจะมาเจาะลึกกัน จะมาถอดรหัสข้อมูลทั้งหมดจากประกาศจับแค่ฉบับเดียวนี้แหละค่ะ เพื่อทำความเข้าใจเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่การก่อเหตุ
ครับ
ไปจนถึงกลยุทธ์การสื่อสารที่มันมันแปลกใหม่มาก แล้วก็นำไปสู่ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งจริง
อืม ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้เลยครับ คือการที่เราจะสกัดข้อมูลเชิงลึกทั้งหมดออกมาจากเอกสารสั้นๆ แค่ชิ้นเดียว ซึ่งมันบอกอะไรเราได้มากกว่าแค่รายละเอียดของคดีอาชญากรรมนะ
ๆ ค่ะ
แต่มันสะท้อนภาพของการสืบสวนในยุคดิจิตอลแล้วก็จิตวิทยาของมวลชนได้ โอ้โห น่าทึ่งมากทีเดียว
งั้นเรามาเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสดๆ ร้อนๆ เลยช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า
วันคริสต์มาสพอดีเป๊ะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ สถานที่ก็คือร้านทองแก้วอุดรที่ตั้งอยู่ใจกลางตลาดใหญ่เมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทร์
การเลือกวันและเวลาแบบนี้ อืม ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆครับ ลองนึกภาพตามนะ วันคริสต์มาสในวังเวียง เมืองท่องเที่ยวที่คึกคักที่สุดแห่งหนึ่งของลาวเลย
ค่ะ คนน่าจะเยอะมาก
ใช่ครับ ตลาดใหญ่ตอนเช้านี่น่าจะเต็มไปด้วยผู้คน ทั้งคนท้องถิ่นนักท่องเที่ยว เดินกันขวักไขว่ มันคือจุดที่แบบว่าโกลาหลแล้วก็พลุกพล่านที่สุด
ๆ นั่นยิ่งทำให้การก่อเหตุครั้งนี้มันอุกอาจขึ้นไปอีกระดับเลยนะคะ แทนที่จะเลือกซอยเปลี่ยวๆ ตอนกลางคืน
ครับ
คนร้ายกลับเลือกใจกลางฝูงชนในตอนกลางวันแสกๆ เหมือนไม่กลัวอะไรเลย
มันคือการกระทำที่ท้าทายกฎหมายและสังคมอย่างยิ่งเลยครับ ในทางอาชญาวิทยาเนี่ย การก่อเหตุในที่สาธารณะแบบนี้ มันบอกได้สองอย่าง
ยังไงคะ
หนึ่ง คือ ใจกล้าถึงขีดสุด หรือ สอง คือมีการวางแผนมาอย่างดี โดยอาจจะใช้ฝูงชนเป็นฉากกำบังในการหลบหนี ซึ่งในกรณีนี้อาจจะเป็นทั้งสองอย่างรวมกันเลย
เป็นความอุกอาจที่ผ่านการคำนวณมาแล้ว
ถูกต้องครับ
แล้วพฤติกรรมของคนร้ายก็แยบยลมากค่ะ จากข้อมูลในประกาศเนี่ยเขาไม่ได้บุกเข้าไปแบบโจ่งแจ้งเลย
อ๋อ
แต่ทำทีเป็นลูกค้าคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้าน ขอดูของ พูดคุยเหมือนคนปกติทั่วไป
เป็นแท็กติกคลาสสิกที่ได้ผลเสมอเลยนะ การสร้างความคุ้นเคยเล็กๆ น้อยๆ เพื่อลดการป้องกันตัวของคนในร้าน
ทำให้พนักงานตายใจ
ใช่ครับ และพอสบโอกาส เขาก็คว้าสร้อยคอทองคำแล้ววิ่งหนีไปทันที
ประเด็นที่ยกระดับความรุนแรงของคดีนี้ขึ้นมาเลย ก็คือมูลค่าของกลางค่ะ ในประกาศระบุชัดเจนว่าสร้อยคอที่ถูกขโมยไปมีสองเส้น
ครับ
น้ำหนักรวมกันถึง หก บาท
โหหกบาทนี่ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ นั่นบ่งชี้เลยว่าคนร้ายได้ไม่ได้แบบฉักฉวยตามสัญชาตญาณ แต่มีเป้าหมายที่ชัดเจน
ตั้งใจมาเลย
ตั้งใจมาเพื่อทรัพย์สินมูลค่าสูงโดยเฉพาะ มันเปลี่ยนจากคดีวิ่งราวธรรมดา ให้กลายเป็นอาชญากรรมร้ายแรงเลย ซึ่งมันก็นำเราไปสู่จุดที่น่าสนใจที่สุดของเรื่องนี้พอดี
มาถึงจุดพลิกผันที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นไวรัลเลยค่ะ
ครับ
นั่นคือการระบุรูปพรรณสันฐานของคนร้าย ซึ่งมันมันฉีกทุกกฎของประกาศจับที่เราเคยเห็นมาเลย ปกติเราจะมองหาอะไรคะ รอยแผลเป็นตำหนิ
ใช่ครับ ลักษณะเด่นที่มันผิดปกติ หรืออะไรที่ทำให้คนคนนั้นแตกต่างจากคนทั่วไป
แต่ในประกาศนี้กลับไม่มีอะไรแบบนั้นเลย
อ้าว
ไม่มีเลยค่ะ แต่สิ่งที่ถูกเน้นย้ำและกลายเป็น keyword สำคัญที่สุดในการตามหาตัว กลับเป็นคำชม
คำชมเหรอครับ
ใช่ค่ะ นั่นก็คือคำว่าเป็นคนหน้าตาดี
ฮะ
ตอนที่เห็นครั้งแรกยังต้องขยี้ตาแล้วอ่านซ้ำเลยค่ะ ว่านี่เรากำลังอ่านประกาศจับโจรอยู่จริงๆหรอ
โห การใช้คำว่าหน้าตาดีมาเป็นลักษณะเด่นในการระบุตัวผู้ต้องสงสัยนี่ มันน่าทึ่งมากนะครับ มันไม่ใช่แค่การบรรยายตามภาพที่เห็น แต่มันคือการวางกลยุทธ์ทางจิตวิทยาที่แบบว่าชาญฉลาดอย่างไม่น่าเชื่อ
กลยุทธ์ทางจิตวิทยาเลยเหรอคะ มันทำงานยังไง
คือในทางจิตวิทยาเรามีอคติโดยไม่รู้ตัวที่เรียกว่า Halo Effect ครับ
Halo Effect
ครับ คือแนวโน้มที่เราจะเชื่อมโยงคุณลักษณะเชิงบวกหนึ่งอย่าง เข้ากับคุณลักษณะเชิงบวกอื่น ๆ เช่น เรามักจะเผลอคิดว่าคนหน้าตาดีจะต้องเป็นคนฉลาด นิสัยดี น่าไว้ใจ ทั้งที่เราไม่มีข้อมูลอื่นเลย
อ๋อ นึกภาพออกเลยค่ะ เหมือนเวลาเห็นใครแต่งตัวดีๆ เราก็มักจะคิดไปก่อนว่าเขาน่าจะทำงานเก่ง
ถูกต้องครับ นั่นคือ Halo Effect ในชีวิตประจำวัน แต่สิ่งที่ประกาศจับนี้ทำคือการจี้จุดอคติตัวนี้อย่างจงใจเลย
จี้จุดยังไงคะ
พวกเขาสร้างสิ่งที่เรียกว่า ความขัดแย้งทางความคิด หรือ cognitive dissonance ขึ้นมาในหัวของคนอ่านทันที โดยการจับคู่คำสองคำที่สมองเราไม่ได้ถูกตั้งโปรแกรมให้มาอยู่ด้วยกัน นั่นคือ
โจรกับหน้าตาดี
ใช่เลยครับ
อ๋อ พอเข้าใจแล้วค่ะ คือพอเราเห็นคำว่า โจรหน้าตาดี สมองเราจะเกิดอาการสะดุ้งทันที มันขัดแย้งกับภาพจำของเราอย่างรุนแรง จนต้องหยุดคิดและให้ความสนใจเป็นพิเศษ
ใช่ครับ มันทรงพลังกว่าการบอกว่า คนร้ายสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ใส่เสื้อยืดสีดำหลายร้อยเท่า
จริงด้วยค่ะ
เพราะข้อมูลแบบนั้นสมองเราจะประมวลผลแล้วก็ลืมไป แต่โจรหน้าตาดีมันสร้างเรื่องเล่าขึ้นมาทันที มันกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็น เอ๊ะ หน้าตาดีขนาดไหนกันนะทำไมคนหน้าตาดีถึงมาเป็นโจร
ความสงสัยใคร่รู้นี่เองที่เปลี่ยนประกาศจับธรรมดาให้กลายเป็นคอนเทนต์ไวรัล
ถูกต้องครับ คนถึงอยากแชร์ต่อ
แต่ก็อดคิดไม่ได้นะคะว่ามันอาจจะเป็นดาบสองคมหรือเปล่า การที่ทุกคนไปโฟกัสแต่เรื่องโจรหล่อ อาจจะทำให้มองข้ามรายละเอียดสำคัญอื่น ๆ ไปไหมคะ
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับ และนั่นคือความเสี่ยงที่ทีมสืบสวนต้องประเมินเลย การใช้คำที่กระตุ้นอารมณ์แบบนี้ มันก็มีความเสี่ยงที่คนจะจำได้แค่ keyword แต่ลืมดูรายละเอียดอื่นๆ
อืม
อย่างไรก็ตามในยุคที่ข่าวสารมันแข่งกันที่ความเร็ว และความสนใจ การสร้างตะขอเกี่ยวที่ทรงพลังแบบนี้อาจจะเป็นทางเลือกเดียวที่จะทำให้ข้อความของพวกเขา ดังทะลุเสียงรบกวนอื่น ๆ ไปได้
ซึ่งในกรณีนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเดิมพันถูกข้างนะคะ
ครับ ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น
และการเดิมพันครั้งนี้ก็ส่งผลให้ปฏิบัติการตามล่าตัวคนร้ายเริ่มต้นขึ้นอย่างรวดเร็วเลยค่ะ โดยอาศัยพลังของมวลชนเป็นเครื่องมือหลักเลยค่ะ
ครับ
ในประกาศมีการแนบภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นใบหน้าค่อนข้างชัดเจน แล้วก็มีการเปิดช่องทางการสื่อสารที่เข้าถึงง่ายมาก
ในประกาศให้เบอร์โทรศัพท์สำหรับแจ้งเบาะแสมาถึง สอง เบอร์เลยนะ คือ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ห้า และ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม แปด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 
ค่ะ
ซึ่งการให้เบอร์ตรงแบบนี้มันสร้างความรู้สึกเร่งด่วน แล้วก็กระตุ้นให้คนอยากมีส่วนร่วมทันที
รูปแบบของประกาศก็ดูไม่เป็นทางการเหมือนเอกสารราชการเลยนะคะ มีลักษณะคล้ายโพสต์บนโซเชียลมีเดีย
ใช่ใช่
มีการใช้อีโมจิรูปพนมมือเพื่อขอความร่วมมือด้วยซ้ำ มันทำให้กำแพงระหว่างเจ้าหน้าที่กับประชาชนลดลง
ทั้งหมดนี้คือโฉมหน้าของการสืบสวนในยุคดิจิทัลอย่างแท้จริงเลยครับ มันคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์จากการสืบสวนแบบปิด มาเป็นการระดมสมองและสายตาจากสังคม หรือที่เราเรียกว่า crowdsourcing
อ๋อ
แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียไม่ได้เป็นแค่ช่องทางกระจายข่าวอีกต่อไป แต่กลายเป็นเครื่องมือสืบสวนที่ทรงพลังที่สุดชิ้นหนึ่ง
นั่นหมายความว่า หัวใจสำคัญไม่ใช่แค่การมีข้อมูล แต่คือการทำข้อมูลนั้นให้เข้าใจง่ายและแชร์ต่อง่าย
ถูกต้องครับ เพื่อเปลี่ยนพลเมืองทุกคนให้กลายเป็นผู้ช่วยนักสืบนับหมื่นนับแสนคนได้ในเวลาอันรวดเร็ว
ใช่เลยครับ มันคือการเปลี่ยนผู้รับสารให้กลายเป็นผู้มีส่วนร่วมในกระบวนการยุติธรรม และดูเหมือนว่าวิธีการนี้จะได้ผลลัพธ์ที่จับต้องได้เร็วกว่าที่ใครคาดคิดด้วย
ใช่เลยค่ะ เพราะในแหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ย มันมีการอัปเดตความคืบหน้าที่สำคัญมากๆ พ่วงท้ายประกาศฉบับเดิมมาด้วย ซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนของคดีเลย
อัปเดตว่ายังไงคะ ในประกาศส่วนที่เพิ่มเข้ามาระบุเป็นภาษาลาวไว้อย่างชัดเจนว่า เดี๋ยวนี้ทางเฮาฮู้ว่า ผู้ที่มาดึงสายคอคำไปนั้นแม่นเป็นคนไซยบุรีเมืองแก่นท้าว
ซึ่งถ้าแปลเป็นไทยก็คือ ตอนนี้ทางเรารู้แล้วว่าผู้ก่อเหตุเป็นคนแขวงชัยบุรีเมืองแก่นท้าวใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ
โอ้โห นี่คือการพลิกเกมการสืบสวนอย่างสิ้นเชิงเลยนะ จากเดิมที่การตามหาแทบจะไร้ทิศทาง ตอนนี้เป้าหมายมันถูกบีบให้แคบลงอย่างมหาศาล
มันเปลี่ยนเกมไปขนาดนั้นเลยเหรอคะ ในเมื่อเราก็ยังไม่รู้ชื่อหรือที่อยู่แน่ชัดของเขาอยู่ดี
ลองนึกภาพตามนะครับ ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่กำลังตามหาชายไม่ทราบชื่อคนหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งอาจจะเป็นใครก็ได้จากทั่วประเทศ หรืออาจจะข้ามมาจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยซ้ำ มันเหมือนกับการงมเข็มในมหาสมุทร
อ่าฮะ
แต่พอมีข้อมูลนี้เข้ามา มันเปลี่ยนจากการงมเข็มในมหาสมุทรมาเป็นการรู้แล้วว่า เข็มตกอยู่ในสระว่ายน้ำสระไหน
โอ้โห เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะ ถึงจะยังไม่เจอตัว แต่ตอนนี้เรารู้ขอบเขตที่ต้องค้นหาแล้ว
ใช่ครับ การสืบสวนมีทิศทางที่ชัดเจนขึ้นมาก เจ้าหน้าที่สามารถประสานงานกับหน่วยงานในพื้นที่เมืองแก่นท้าว แขวงชัยบุรี เพื่อตรวจสอบประวัติบุคคล หรือให้คนในพื้นที่ช่วยดูภาพเพื่อยืนยันตัวตนได้ง่ายขึ้น
ซึ่งความคืบหน้าระดับนี้ แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่ามาจากเบาะแสที่ประชาชนช่วยกันแจ้งเข้ามา
แน่นอนครับ หลังจากที่เรื่องราวโจรหน้าตาดีถูกแชร์ออกไปเป็นวงกว้าง
พอมีคนเห็นภาพเป็นหมื่นเป็นแสนคน โอกาสที่จะมีใครสักคนจำหน้าได้ หรือแอะใจกับคนรู้จักที่มาจากเมืองแก่นท้าว
ครับ
มันก็เพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ จนข้อมูลที่กระจัดกระจายถูกส่งมาที่ส่วนกลาง และนำมาประติดประต่อกันได้สำเร็จ
นี่คือข้อพิสูจน์ที่ทรงพลังที่สุดว่ากลยุทธ์การสื่อสารที่แปลกใหม่ และพลังของมวลชนนั้นได้ผลจริง มันคือการเดินทางของข้อมูลข่าวสารในยุคใหม่ ที่ความน่าจดจำและความเร็วในการแชร์ สามารถปิดช่องว่างของคดีได้อย่างรวดเร็วจนน่าทึ่ง
ถ้าอย่างนั้นเรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดที่คุยกันมาในวันนี้กันอีกครั้งนะคะ
ครับ
เราเริ่มต้นจากคดีปล้นทอง หก บาทกลางตลาดใหญ่ที่วังเวียง ซึ่งเป็นการกระทำที่อุกอาจและท้าทายกฎหมายอย่างยิ่ง
จากนั้นเราก็ได้เจาะลึกไปที่หัวใจของเรื่องนี้ นั่นคือกลยุทธ์การสื่อสารที่ใช้คำว่า คนหน้าตาดีมาเป็นเครื่องมือระบุตัวตน
อืม
ซึ่งไม่ใช่แค่คำบรรยาย แต่เป็นการใช้จิตวิทยาพลิกแนวคิด Halo Effect เพื่อสร้างความขัดแย้งทางความคิดทำให้ประกาศจับกลายเป็นไวรัล
ที่คนอยากติดตามแล้วก็แชร์ต่อ
ใช่ครับ
และสุดท้ายเราก็ได้เห็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมของการสืบสวนแบบ crowdsourcing เมื่อพลังของมวลชนนำไปสู่การระบุถิ่นที่อยู่ของผู้ต้องสงสัยได้สำเร็จทำให้การตามล่าตัวมีเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้น
ครับ มันแคบลงอย่างมหาศาล ดังนั้นเรื่องราวที่เราคุยกันวันนี้จึงไม่ใช่แค่ข่าวอาชญากรรมธรรมดาธรรมดา แต่มันคือกรณีศึกษาที่สมบูรณ์แบบของการทำงานร่วมกันระหว่างตำรวจกับสังคมในยุคดิจิทัล
ค่ะ
ที่แสดงให้เห็นว่ารายละเอียดเล็กๆ ที่น่าจดจำสามารถกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในการไขคดีได้
เป็นบทสรุปที่เฉียบคมมากค่ะ และมันก็นำเราไปสู่คำถามสุดท้าย ที่อยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้นำไปขบคิดกันต่อ
ครับ แหล่งข้อมูลทั้งหมดที่เราวิเคราะห์กันวันนี้ มันหมุนรอบลักษณะทางกายภาพที่แสนจะธรรมดาอย่าง ความหน้าตาดีคำถามที่เราอยากชวนคิดก็คือ ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารวิ่งเร็วกว่ากระสุน การที่ลักษณะภายนอกกลายเป็นเครื่องมือระบุตัวตนที่ทรงพลังกว่าข้อเท็จจริงอื่น ๆ มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับวิธีที่เราประมวลผลข้อมูล และตัดสินคนในปัจจุบัน
และในขณะที่กลยุทธ์นี้พิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพอย่างยิ่งในการระดมพลังมวลชน มันก็ทำให้เส้นแบ่งระหว่างเบาะแส กับการตีตราบางลงไปทุกที คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ ในอนาคตที่เราทุกคนอาจกลายเป็นส่วนหนึ่งของการสืบสวนแบบนี้ เราจะสร้างสมดุลระหว่างประสิทธิภาพในการตามหาความจริง กับการปกป้องตัวตนของบุคคล จากอคติและการตัดสินของสังคมในโลกออนไลน์ได้อย่างไร